พามาย่างสถานีรถไฟพี่น้อง มาร้านไทย ตอนไปร้านไทยบ่ได้อันถ่ายลง เบิ่งคนกำลังออกมาซอยๆ แต่เขาก็ใส่หน้ากากกัน เข้าไปเบิ่งของในร้านขายยานี่กันนะ ร้านหม่องนี้ก็ยังปิดเห็นบ่ มืดตื้อๆ เบิ่งของกัน มีหยังเป็นตาใช้ แนวเคลียร์หู อันนี้ซื้อไปแล้ว สบู่ เอาสบู่นี่ไปล้างมือก่อนพี่น้อง สบู่เฮ็ดมาจากอัน คือจั่งบักบวบบ้านเฮานี่ ก้อนเท่าไหร่ เอาจักสองก้อนพอ อันนี้ก็เป็นครีม หยังก็ทามือ 99 เซนต์เห็นบ่ อันนี้เป็นกระดาษเปียก อันนี้เป็นหมอนเห็นบ่ เป็นหมอนใส่ครีม อันนี้ก็ครีมทามือ 99 อันนี้สองก้อนเป็นกัน อันนี้ก็ครีมทามือพี่น้อง เห็นบ่ เป็นหลอดถืกก็ได้ 99 เซนต์ อันนี้มันหยัง ถุงมือ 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 ของบ่หลายตัวนี้แหม อันนี้แนวอันอิหยังก็ตัดหนัง ไอ้ส้นด้านส้นแตก ใส่ส้นปานใดมันก็แตกดอกพี่น้อง ถุงน่องนี่คือเป็นตาดีแท้ โอ้ 13 ออโร แพงของ ราคามันแพงแพง อันนี้หยังนี่ สำหรับฉีดแล้วถุงเท้ารองเท้า อันนี้สำหรับไอ้นวดมือ มันก็มีพวกโกตงโกเต็ก ซื้อใส่ซื้อบ่ อิหยังนี่กางเกงใน ฮะ อ๋อ อันนี้ใส่อันโกเต็ก ฮะ มีแต่ครีมส่วนหลาย อันนี้มันหยัง อันนี้ยา อันนี้ครีมกันแดดพี่น้องจ๋า สบู่ ได้สบู่สองก้อน ไปล้างมือ มาเสียโต มื้อนี้มาเสียโต อันนี้ครีมกันแดด มี 30 50 ผู้ข้ามีอยู่แล้วล่ะ กันหยอกกันยุงเบิ่ง อันนี้ยาวิตามิน เห็นบ่ วิตามินซี ก็แพงอยู่เด้ 2 ออโร เห็น 2 ออโร 80 มันก็มียาวิตามินนะ อันเพื่อนบ้านเฮาหั่นล่ะ แชมพู อิหยังนะ หวี นี่แหละจ้ะ อาจสิถ่ายบ่เบิดเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิออกไปละ แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ ร้านเคบับพี่น้อง มาซื้อเคบับ ร้านเคบับ ซื้อไปพอกิน ไปละ บางคนก็บ่ใส่หน้ากาก โอ้ย ตาย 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 หนัก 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 เบิ่งแน่ เขานั่งอยู่ เขาบ่ใส่หน้ากากเด้พี่น้อง อยู่บ้านหอก อยู่แมคโดนัลด์เต็มอยู่ บ่ใส่หน้ากากกัน หานี่บ่ย้านบ่ เบิ่งบรรยากาศอยู่สถานีรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่ รถไฟ เอ้า เลนนี้คือบ่มีคนวะ
Schön, dass Sie da sind. Mit der Bahn kommen Sie auch in schwierigen Zeiten an Ihr Ziel. Schützen Sie sich und andere, halten Sie den
ซื้อเคบับไปให้ฝากแม่ทน เพราะว่ามาในเมือง
Mund-Nasen-Bedeckung
เข้ามาในสถานีรถไฟ
Und nutzen Sie bitte die gesamten Zuglänge zum Ein- und Aussteigen.
มาซื้อของ ที่ร้านไทย เดี๋ยว
Bleiben Sie gesund.
เมือบ้านสิไปรีวิวให้เบิ่งว่าได้อิหยัง ของแพงแพง ตู้น้ำ หิวน้ำปะ กินน้ำ สิเอาหยังดีวะ โอ้ย มีแต่ของแพงๆ ป๊าด กระทิงแดงอันละ 2 บาท 50 อันนี้ละ โอ้ย ของในตู้นี่ก็มีแต่แพงๆ เขาหยอดเอากับใส่เขาเหรียญเอา เบิ่งแหน่ บ่เอาดอก เมือบ้านกินดีกว่า เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย สิพายกระเป๋าขึ้นมา ไปเมือบ้านพี่น้อง สถานีรถไฟบรรยากาศโดนละ บ่ได้มา โดนๆ จังมาเทื่อนึงก็เสียโต เสียโตเสียใจพี่น้องเอ้ย มีขากล้องอยู่บ่ใส่ เอาของทับอยู่ใต้ถุง เมือบ้าน เมือบ้าน หิวข้าวละ ซื้อขนมฝากไปฝากพ่อใหญ่แบรอน รถก็บ่ทันมี เบิ่งร้านกาแฟ เขามาตั้งคืออัน เขาเอิ้นหยังก็ ร้านกาแฟน้อย สถานีรถไฟสะพาน เดี๋ยวสิพาขึ้นพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อน ก็จะมันสาบันไดเลื่อนก็ได้ ขึ้นเองดอก อ่านฮอด ปู๊น เข้าไปในเมืองอยู่ทางตึก โอ้ มาเสียเวลาซื้อเด้อมื้อนี้เด้อ ไม่ได้เรื่องอะไรเลย โอ้ย หนัก เบิ่งดูรถก่อน โอ้ รถสายใดมาวะ สาย 1 บ่ ทางนี้ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เมือบ้านกันค่ะ